สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ทาง GodMovie Channel ได้นำซีรีส์ของทาง Netflix มานำเสนอนะครับ สำหรับซีรีส์เรื่องนี้มีชื่อว่า Ratched Ratched จิตอำมหิต ตอนที่ 3 สำหรับเนื้อเรื่องนะครับ นักสืบชาวเขาพบกับคุณนายออสกูด ซึ่งคุณนายออสกูดจ้างเขาไปสืบคดีของริชาร์ด ผลการสืบปรากฏว่าริชาร์ดปลอมแปลงเอกสารทางการแพทย์ และยื่นต่อสภาแพทย์ จนตอนนี้เป็นผู้อำนวยการของโรงพยาบาลจิตเวชในรัฐลูเซีย เมื่อคุณนายออสกูดเห็นรูปริชาร์ด เธอแค้นใจมาก สั่งให้ชาวไปฆ่าริชาร์ด และตัดหัวมาให้เธอ เธอจะจ่ายเงินให้อย่างงาม หลังจากชาวกลับไป คุณนายออสกูดเข้าไปในห้องลูกชาย ชื่อเฮนรี่ ซึ่งตอนนี้เฮนรี่ถูกตัดทั้งแขนและขา ออสกูดจึงเข้าไปป้อนอาหารให้ลูกชาย ทางด้านริชาร์ดที่นั่งทำงานในห้องพยาบาล เบสซี่ได้เข้ามาในห้อง ริชาร์ดจึงสั่งให้เบสซี่ทำการรักษาคาร์ทไลท์ซึ่งมีอาการผิดปกติทางเพศ โดยริชาร์ดได้ติดตั้งอุปกรณ์การรักษาแบบใหม่ให้แล้ว เบสซี่จึงไปทำการรักษาคาร์ทไลท์ ทางด้านเบสซี่สั่งให้รัชเชตและฮักบุรุษพยาบาลนำตัวคาร์ทไลท์มายังห้องรักษา เมื่อถึงห้องรักษา มีอ่างน้ำเย็นและอ่างน้ำร้อน เบสซี่สั่งให้นำตัวคาร์ทไลท์ลงไปในอ่างน้ำร้อน และค่อยๆเพิ่มอุณหภูมิ จนคาร์ทไลท์ทนไม่ไหว รัชเชตจะช่วยออกมา แต่เบสซี่รีบห้าม จนคาร์ทไลท์สลบไป เมื่อผ่านไป 20 นาที เบสซี่สั่งให้นำตัวคาร์ทไลท์ย้ายมายังอ่างน้ำเย็น แช่เป็นเวลา 5 นาที จนสุดท้ายกระบวนการรักษาก็เสร็จ ทางด้านบลิกตื่นมาในตอนเช้า และรีบเข้าพบกับผู้ว่าการรัฐ รายงานข่าวด้านดีของการไปเยี่ยมโรงพยาบาลจิตเวชของผู้ว่าการรัฐ ซึ่งผู้ว่าการรัฐถามถึงคดีของเอ็ดมัน เขาอยากให้เกิดการประหาร เพราะเอ็ดมันฆ่าบาทหลวงไปถึง 4 คน บลิกจึงบอกว่าต้องให้ริชาร์ดเป็นคนตัดสินใจเรื่องนี้ แต่ผู้ว่าการรัฐยืนยันว่าต้องประหารเท่านั้น ถ้าทำได้เขาจะให้เงินเพิ่มกับทางโรงพยาบาล ทางด้านเอ็ดมัน ขณะที่ออกกำลังกายในคุกใต้ดิน เขาได้เจอกับพยาบาลสาวชื่อ ดอลลี่ ซึ่งได้รับคำสั่งจากเบสซี่ให้นำอาหารมาให้ ทั้งสองคุยกันอยู่ครู่หนึ่ง จนทั้งคู่เกิดเสน่หาต่อกัน เบสซี่จึงเข้าไปช่วยตัวเองให้เอ็ดมัน ซึ่งการ์ดเฝ้าประตูสังเกตการอยู่ หลังจากนั้นฮักนำเรื่องนี้ไปบอกแก่รัชเชต รัชเชตบอกว่าเธอจะจัดการเรื่องนี้เอง ทางด้านริชาร์ด ขณะที่จอดรถเติมน้ำมัน อยู่ดีๆ ชาวเข้ามายิงจากทางด้านหลัง แต่ริชาร์ดไหวตัวทัน สามารถขับรถหนีออกมาได้ ในคืนนั้นเอง รัชเชตได้เจอกับชาวที่โรงแรม เธอจึงหลับนอนกับชาว เธอถามว่าวันนี้มีอะไรหรือเปล่า ชาวจึงตอบว่าจัดการคนหนึ่งไม่สำเร็จ ระหว่างที่ทั้งคู่มีเพศสัมพันธ์กัน ทำให้เธอนึกถึงเหตุการณ์ ตอนที่เธอเป็นพยาบาลช่วงสงคราม เมื่อเสร็จกิจ ชาวบอกว่าเธอห่วยแตกมากๆ แล้วก็ออกไป และในคืนเดียวกันนี้เองบลิกกำลังทานอาหารกับสามีเธอ และเธอได้บอกว่าเธอจะเลิกกับสามี เพราะเธอเจอคนที่ใช่ และคนนั้นชื่อรัชเชต สามีเธอจึงขอตัวออกไป เมื่อริชาร์ดกลับถึงโรงพยาบาล เบสซี่ถามว่ารถไปโดนอะไรมา ทำไมกระจกแตก ริชาร์ดตอบว่าเด็กแถวนี้ยิงหนังสติ๊กใส่ เบสซี่จึงรายงานเรื่องผู้ป่วยชื่อดาริโอที่หายตัวไป ซึ่งเป็นผู้ป่วยที่ฆ่าตัวตายในห้องน้ำของริชาร์ด แล้วรัชเชตทำลายศพให้ ญาติของดาริโอแจ้งว่าไม่พบเขาหลายวันแล้ว รัชเชตที่ยืนอยู่หน้าห้องได้ยินพอดี จึงเข้ามาขัดจังหวะ แล้วชวนริชาร์ดไปทานมื้อเย็น ริชาร์ดจึงรับปากว่าจะไป เบสซี่จึงออกไป ในเย็นวันนั้นเอง รัชเชตนำริชาร์ดไปทานอาหารริมทะเล เธอจึงขอให้ริชาร์ดเล่าความจริงกับเธอ เธอจึงถามว่า ทำไมริชาร์ดถูกคนตามล่า ริชาร์ดอึดอัดใจ จนเขาเล่าความจริงว่า ก่อนหน้านี้เขาได้ทำการรักษาที่บ้านคนรวยหลังหนึ่ง ซึ่งลูกชายของเธอมีอาการชอบนำเข็มไปแทงคนอื่น ทั้งคนสวน แม่บ้าน แม่ผู้ป่วยจึงให้ริชาร์ดรักษา ริชาร์ดจึงขออยู่กับเฮนรี่2คน ออสกูดจึงออกไปข้างนอกห้อง ริชาร์ดจึงเริ่มทำการรักษา โดยใช้กรดไลเซอร์จิก 20 ไมโครกรัมในการรักษา เพื่อรักษาอาการทางจิตนี้ แต่เฮนรี่ขอให้ริชาร์ดใช้กรดนี้ด้วยเช่นกัน ริชาร์ดจึงแกล้งหยดกรดลงไปในแก้วตนเอง แต่ระหว่างที่ริชาร์ดหยิบของ เฮนรี่หยดกรดไลเซอร์จิกจนหมดขวด ทั้งสองจึงดื่มลงไป ด้วยปริมาณกรดไลเซอร์จิกที่มีมากเกินมาตรฐาน ทำให้ริชาร์ดเกิดอาการคลุ้มคลั่ง เฮนรี่จึงบอกว่าเขาอยากนำแขนของคนสวนมาต่อแขนเขา หลังจากนั้นไม่นาน ริชาร์ดที่อยู่ในอาการภวังค์พบว่าเฮนรี่ถือแขนมาคู่หนึ่ง แล้วเฮนรี่ก็ตัดแขนตัวเอง ริชาร์ดจึงนำแขนของคนสวนต่อกับแขนของเฮนรี่ เมื่อริชาร์ดเริ่มได้สติ เขาจึงหนีออกมา ริชาร์ดที่คิดว่าเฮนรี่ต้องตายแน่ๆ แต่ปรากฏว่าเชื้อได้ลามลงขา เฮนรี่จึงถูกตัดแขนและขา สามารถรอดชีวิตได้ในที่สุด ริชาร์ดจึงหนีออกมาจากเรื่องนี้ เพราะออสกูดต้องตามล่าเขา และไม่ให้เขาตายดีแน่ๆ รัชเชตจึงบอกว่า เราต้องทำให้แน่ใจว่าออสกูดจะไม่มีวันเจอคุณ เธอพอจะรู้ว่าต้องทำอย่างไร จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนที่ 3 สำหรับความรู้สึกหลังรับชม เนื้อเรื่องโหดมากครับ ยิ่งตอนท้ายเรื่องมารู้ว่าทำไมเฮนรี่แขนและขาขาด สยองมากครับ และหนังโทนสีสวยมากครับ สีสันฉูดฉาดมากๆ ใครชอบซีรีส์เรื่องนี้ ฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ สามารถกดไลค์และกด Subscribe ทาง YouTube และทาง Facebook สามารถกดไลค์คลิปและกดไลค์เพจ GodMovie Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการลงคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ